สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่เอ่อผมว่าใกล้ตัวเราทุกคนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ คือเรื่องสุขภาพจิตของคนไทยนี่แหละครับ เรามีข้อมูลสำคัญสำคัญจากหลายแหล่งเลย โดยเฉพาะรายงานสุขภาพคนไทยฉบับล่าสุด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของสสส กับมมหิดล แล้วก็มีข้อมูลอื่นๆประกอบด้วย คือดูเหมือนว่าเรื่องสุขภาพจิตเนี่ย ถูกพูดถึงเยอะขึ้น แล้วก็เอ่อ อาจจะน่ากังวลกว่าที่เราคิดกันนะครับ ลองมาดูกันครับว่าภาพจริง ๆ จากข้อมูลเนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่
ค่ะ ถ้าดูจากข้อมูลล่าสุดในรายงานปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ตัวเลขก็เอ่อค่อนข้างน่าตกใจเหมือนกันค่ะ เพราะเขาพบว่าคนไทยประมาณ สิบสามจุดสี่ ล้านคน
สิบสามจุดสี่ ล้าน
ใช่ค่ะ หรือคิดง่ายๆ ก็คือเกือบหนึ่งในห้าของประชากรทางประเทศเลยนะคะ ที่เคยเจอปัญหาสุขภาพจิต หรือมีภาวะทางจิตเวช ซึ่งคำว่าภาวะทางจิตเวชเนี่ยก็รวมหมดเลยตั้งแต่วิตกกังวล ซึมเศร้า ไปจนถึงภาวะอื่น ๆ ที่อาจจะต้องให้ผู้เชี่ยวชาญดูแลนะคะ
โหหนึ่งในห้าเกือบ สิบสามจุดสี่ ล้านคนนี้มันมันเยอะมากเลยนะครับเนี่ย
เขาประเมินกันไว้อยู่ที่ประมาณสัก สองถึงสาม ล้านคนเอง
แค่ สองถึงสาม ล้านเหรอครับ
ค่ะ เท่ากับว่าแค่ไม่กี่ปีที่ผ่านมาตัวเลขคนที่เจอปัญหาเนี้ยอาจจะเพิ่มขึ้นถึง ห้าถึงหก เท่าได้เลยนะคะ
ห้าถึงหก เท่า ในไม่กี่ปี โห ฟังแล้วน่าตกใจจริง ๆ ครับ พอเห็นภาพรวมที่มาดูน่ากังวลแบบนี้แล้วก็อดสงสัยไม่ได้ว่า แล้วมันมีกลุ่มไหนเป็นพิเศษไหมครับ ที่ข้อมูลชี้ว่ากำลังเอ่อแบกรับความกดดัน หรือว่ามีความเสี่ยงสูงกว่ากลุ่มอื่น
มีค่ะ มีหลายกลุ่มเลยที่ตัวเลขน่าเป็นห่วง อย่างกลุ่มวัยทำงานนะคะ โดยเฉพาะช่วงอายุ ยี่สิบถึงยี่สิบเก้า ปี กลุ่มนี้พบภาวะซึมเศร้าสูงถึงประมาณ สามสิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์เลยนะคะ
ๆหนึ่งในสามเลยนะครับนั่น
ใช่ค่ะ แล้วก็มีความวิตกกังวลสูงเกือบครึ่งเลย คือประมาณ สี่สิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ในขณะเดียวกันกลุ่มนิสิตนักศึกษา ช่วงหลังโควิดนี่ก็ก็หนักเหมือนกันค่ะ ปัญหาสุขภาพจิตสูงถึง ห้าสิบเจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
เกินครึ่งอีก
ค่ะ แล้วก็มีปัญหาเรื่องนอนไม่หลับเยอะมากถึง หกสิบแปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ส่วนกลุ่มวัยรุ่นอายุ สิบถึงสิบเก้า ปี ก็มีความเครียดความวิตกกังวลในระดับที่สูงเหมือนกันค่ะ ประมาณ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์กับ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์
อือหือ
แล้วก็นอกจากนี้ในรายงานของสสสกมมหิดลเขาก็เน้นย้ำเรื่องกลุ่มเยาวชนอายุ สิบห้าถึงยี่สิบเก้า ปีเป็นพิเศษเลยนะคะ ว่าเป็นกลุ่มที่น่าจับตามองเรื่องความเสี่ยงในการฆ่าตัวตาย
ครับ
ปัจจัยก็เอ่อหลากหลายมากค่ะ ทั้งเรื่องเรียน เรื่องความกดดันจากโซเชียลมีเดียไอ FOMO กลัวตกข่าวนะคะ หรือบางทีก็มีความรุนแรงในครอบครัวเข้ามาเกี่ยว หรือความคาดหวังต่างๆ จากสังคมรอบข้างด้วย
พอพูดถึงเรื่องที่ละเอียดอ่อนอย่างการฆ่าตัวตาย
เอ่อสถานการณ์ในบ้านเราตอนนี้จริง ๆ มันเป็นยังไงบ้างครับ ดูดูน่ากังวลแค่ไหนครับจากข้อมูล
น่าเป็นห่วงมากค่ะ ต้องบอกว่าน่าเป็นห่วงมากจริง ๆ เพราะข้อมูลชี้เลยว่าอัตราการฆ่าตัวตายสำเร็จในไทยเนี่ยมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นเรื่อย ๆ เลยในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา ข้อมูลล่าสุดปี สองพันยี่สิบสี่ บอกว่าอัตราเฉลี่ยอยู่ที่ แปดจุดศูนย์สอง ต่อประชากรแสนคน
แปดจุดศูนย์สอง ต่อแสน
ค่ะ หรือคิดเป็นรายวันก็เฉลี่ยประมาณ สิบห้า คนต่อวันนะคะ
วันละ สิบห้า คน
แล้วที่น่ากังวลไม่แพ้กันก็คือตัวเลขการพยายามฆ่าตัวตายค่ะ สูงถึงกว่า สามหมื่นสามพัน ครั้งต่อปีเลย
โห สามหมื่น กว่าครั้งต่อปี เยอะมากเลยครับ ตัวเลขการฆ่าตัวตายที่เพิ่มขึ้นนี่น่ากังวลจริง ๆ นะครับ มันมันเชื่อมโยงกับปัจจัยที่เราคุยกันก่อนหน้านี้ไหมครับ เรื่องกลุ่มเปราะบาง ความกดดันต่างๆ อะไรพวกนั้น หรือว่ามันมีปัจจัยเสี่ยงหลัก ๆ อะไรอีกบ้างครับ ที่ข้อมูลชี้ชัด ๆ เลย
มีความเชื่อมโยงกันแน่นอนค่ะ แล้วก็มีหลายปัจจัยที่มักจะเกิดร่วมกันด้วยนะคะ อย่างแรกเลยก็คือปัจจัยทางเศรษฐกิจค่ะ เขาพบว่ารายได้น้อย โดยเฉพาะกลุ่มที่รายได้ต่ำกว่า ห้าพัน บาทต่อเดือนเนี่ย เป็นปัจจัยเสี่ยงสำคัญอย่างหนึ่งเลยค่ะ
ครับ
อีกประเด็นที่สำคัญไม่แพ้กันคือการใช้ชีวิตในเมืองค่ะ คือข้อมูลพบว่าคนในเมืองมีความเสี่ยงซึมเศร้าสูงกว่าคนในชนบทถึงประมาณ เก้า เท่าเลยนะคะ
เก้า เท่าเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ตัวเลขคือประมาณ สามสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์เทียบกับแค่ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ในชนบท ซึ่งมันก็อาจจะสะท้อนว่าเออความเร่งรีบการแข่งขันสูง ความรู้สึกโดดเดี่ยวในเมืองใหญ่ ๆ เนี่ย มันส่งผลกระทบต่อสุขภาพจิตเราไม่น้อยเลย
อืม จริงด้วยครับ
นอกจากนี้ก็ยังมีปัญหาสุขภาพกายอื่น ๆ ด้วย เช่น คนที่เป็นโรคเรื้อรัง หรือคนที่มีภาวะลองโควิดอะค่ะ บางทีมันก็ส่งผลต่อระบบประสาท แล้วก็อารมณ์ได้เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นอีกปัจจัยที่กระทบสุขภาพจิตได้ค่ะ
น่าสนใจนะครับที่ปัจจัยแวดล้อมทั้งเศรษฐกิจ สังคมเมือง หรือแม้แต่สุขภาพกาย มันส่งผลมากขนาดนี้ แล้วนอกจากประเด็นเรื่องความเครียด ซึมเศร้า หรือการฆ่าตัวตายที่เราคุยกันไป มีมุมมองอื่น ๆ ที่น่าสนใจจากรายงานอีกไหมครับ
มีอีกสักสองประเด็นค่ะ ที่คิดว่าน่าสนใจดี หนึ่ง คือกลุ่มวัยก่อนสูงอายุค่ะ คือช่วงอายุ สี่สิบห้าถึงห้าสิบเก้า ปี กลุ่มนี้เนี่ยพบว่าเป็นกลุ่มที่มีระดับความสุขต่ำที่สุดเลย เมื่อเทียบกับวัยอื่น ๆ
อ้าวเหรอครับ ทำไมล่ะครับ
ก็อาจจะสะท้อนความเปราะบางในช่วงเปลี่ยนผ่านสำคัญของชีวิตมั้งคะ ทั้งเรื่องงาน ครอบครัว สุขภาพ มันอาจจะมารวมกันช่วงนี้พอดี
อ๋อ ครับครับ
แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งค่ะ คือถึงแม้ว่าคนไทยประมาณ หนึ่งใน สาม เลยนะ จะมีความรอบรู้ด้านสุขภาพจิตในระดับที่ค่อนข้างดี แต่ก็ยังพบว่ามีอคติหรือความเข้าใจผิดๆ เกี่ยวกับปัญหาสุขภาพจิตอยู่เยอะเหมือนกัน เช่น การมองว่าการฆ่าตัวตายเป็นเรื่องของความอ่อนแอ เป็นสัญลักษณ์ของความอ่อนแออะไรแบบนี้นะคะ
อืม
ซึ่งทัศนคติแบบนี้แหละค่ะ ที่อาจจะเป็นกำแพงทำให้คนไม่กล้าเปิดใจ ไม่กล้าไปขอความช่วยเหลือเวลาที่เขารู้สึกแย่จริง ๆ
เข้าใจเลยครับ ขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูลทั้งหมด คือข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้ ผมว่ามันฉายภาพสถานการณ์สุขภาพจิตของคนไทยที่ทั้งน่ากังวลแล้วก็ซับซ้อนมากๆเลยนะครับ ตัวเลขคนที่เจอปัญหาที่เพิ่มสูงขึ้นแบบน่าตกใจ โดยเฉพาะในกลุ่มคนรุ่นใหม่ วัยทำงาน คนเมือง รวมถึงอัตราการฆ่าตัวตายที่ยังคงเพิ่มขึ้นเนี่ย ผมว่ามันเป็นสัญญาณเตือนที่สำคัญมากๆเลยนะ ว่าสังคมเราอาจจะต้องหันมาใส่ใจเรื่องนี้กันอย่างอย่างจริงจังมากขึ้นแล้วล่ะครับ ถึงแม้ว่าข้อมูลหรือแนวโน้มต่างๆ ที่เราคุยกันมันอาจจะดูเป็นเรื่องท้าทายมากๆนะครับ แต่ผมว่าการที่เราได้รับรู้แล้วก็พยายามทำความเข้าใจปัญหาเนี่ยก็นับเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆแล้วสำหรับใครก็ตามที่กำลังรู้สึกเหนื่อยล้า หมดพลัง หรือกำลังเผชิญกับความยากลำบากทางใจอยู่นะครับ การหยุดพักสักครู่ การหันกลับมาดูแลใจตัวเอง หรือแม้แต่การเอื้อมมือไปขอความช่วยเหลือจากคนใกล้ชิด หรือผู้เชี่ยวชาญ มันไม่ใช่เรื่องผิดหรือเป็นสัญญาณของความอ่อนแออะไรเลยนะครับ ไม่เลยแม้แต่น้อยคำถามสำคัญที่เราอาจจะต้องลองเออช่วยกันขบคิดกันต่อก็คือแบบเนี้ยเราจะช่วยกันสร้างพื้นที่ปลอดภัยทางใจที่ทุกคนรู้สึกวางใจ กล้าที่จะเป็นตัวเองเนี่ยให้มันเกิดขึ้นในสังคมของเราได้ยังไงบ้าง